สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะจ๊ะ สวัสดีไปถึง FC ทางไกลในต่างแดนจุงกะบางปอนกรุบกรุบพเนียพองเนื้อจ้าเด้อ ทักทายกันหลายๆภาษาไปแล้วเนาะทุกคนค่ะ สวัสดีไปถึงพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อจ้าเด้อ เป็นไงเบิ้งเนาะหลังสงกรานต์มาแล้ว อยู่ดีมีแหงสุขสบายดีไหมทุกคนได้เข้าโหมดทำงานทำการแล้วหรือยัง อ้าวถ้าเข้าโหมดทำงานทำการแล้วก็เป็นกำลังใจให้ FC ทุกคู่ทุกคนนะจ๊ะเด้อขอให้มีความสุขกับการทำงานนะจ๊ะอ่ะส่งกำลังแรงใจไปถึงทุกคู่ทุกคนแล้ว วันนี้เราก็จะมาอยู่เป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยนะจ๊ะหลังจากที่เมื่อวานก็ไม่ได้อยู่กับเขาดอกมัวแต่ไปหาเห็ดโอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดยูคามันกำลังออกมานะใครจะอดใจได้ใช่ไหมปีละครั้งมานะเฮ้ยเมื่อวานก็พอได้มาอยู่จ้ะพอได้แกงอยู่อ่ะเดี๋ยววันไหนจะแกงเดี๋ยวจะถ่ายลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่าเห็ดขมเป็นยังไงเผื่อบางท่านอาจจะเคยเห็นเบิ่งไม่เคยเห็นเนาะอ่ะ หัวหน้าจร๊ยจะจกสะเป็นรูปอะไรนี่ฮะ คือจิจวกรูเดียวนี่ฮะ จกแต่รูเดียวนี่ทำไมคือจกลึกแท้ เบิดจิโถพี่น้องเอ้ยดูถั่วดูถั่วปะนะ เอาร่องมือบุ๋มเดียวนั่นแหละ ร่องบุงกีจกเดียวนั่นแหละ แต่จกซ้ำอยู่นั่นแหละปะนะ ป้าเจ้าของเขาคือจะเอาลึกแท้ๆแม่นะ นู่นน่ะดูปะ ป้าจิโถ ดินเหนียวด้วยนะพี่น้องจ๋านี่ตายนี่ดินเหนียวอย่างแรงเลยนะดูดูอะดูโอ้โห ไอ้แคทจนแท็กโยกหมดแหละพี่น้องเอ้ยมันอะ อืดเอา มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห จ้วงเอาทีละหน่อยทีละนิดสะสมกันไปเอาจะถึงดินแดงดินดาแล้วล่ะวะนั่นน่ะ ฮะ จกเอาให้มันถึงอะไรนั่นน่ะ โอ้ย ปาดปาดปาดดูดูดูอือหือ เอ้ย สุดบุ๋มแล้วนะสุดแขนแล้วนะ ปะนะ โอ้ยได้ทีละนิดเดียวเอง โอ้ย ปะนะ เอาทำไปเอาทำไปเป็นกำลังใจให้อยู่นี่แหละไม่ไปไหนดอก ก็จะอยู่พาจนไปกินข้าวนั่นละ โอ้เขาทำเป็นภาคหนึ่งภาคสองอย่างงี้ล่ะพี่น้องละวะดูเถอะนั่นน่ะ โอ้ คือถ้าน้ำมันค่อยๆลงไปลงไปก็ให้ปลามันเข้าไปรวมกันอยู่กันนั่นละวะเนาะ โอ้ในจีใช่ละวะ โอ้ เอาลึกปะนั้นโอ้ปาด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  อือหือ เหมือนคุดแบบ ปากมันก็ใหญ่นะปากมันก็ใหญ่มาแล้วมันก็แคบไปแคบไปแคบไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็คือตามใบสั่งนะจ๊ะตามใบสั่งจ้า เจ้าของเขาสั่งมาหัวหน้าจร๊ยก็จัดให้จ้ะชอบแบบนี้หรือชอบแบบไหนยังไงได้หมดจ้ะเนาะให้แต่บอกมา สำหรับหัวหน้าจร๊ยแล้วไม่เกี่ยง ไม่เกี่ยงค่ะงานให้แต่บอก แต่บางงานก็ต้องใช้เวลาเบิ้งเนาะเพราะว่า บางที หน้างานเองดูเหมือนว่ามันจีง่ายบางทีมันก็มียากอย่างว่าแหละแต่ละหน้างานมันไม่คือกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเองก็เป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยเรื่อยไปนี่แหละว่าดูเถอะ ได้กินข้าวเช้าหรือเปล่าก็ประจักเด้อเพราะเจ๊พึ่งก็เพิ่งจะมาได้สัก ถึงไหม20 นาทีเมื่อกี้ประมาณ20 นาทีเจ๊พึ่งเพิ่งมาถึงไหมจ๊ะเพราะว่าก็ ได้อยู่บ้าน ดูบ้านดูช่องอยู่แต่ว่าก็เลยออกมาเที่ยวหาหัวหน้าจร๊ยเขาเบิ่งเถอะเดี๋ยวเขาจีน้อยใจ ว่าเองไม่มาหรือประจักดอกเขาจะอยากให้มาหรือไม่ดอก <laughs> แต่เขาอยากให้มาก็ดีไปเนาะ FC เนาะเผื่อถ้าเขาไม่อยากให้มาเด้ เจ๊พึ่งมาไม่นี่ก็จะว่าเอาดอกคิดเองเองไปทั่วละเจ๊พึ่งก็ได้ อ้าว จวกไปลุยไป ดู อ่ะมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวา เอ๊ะจะเอายังไงเนาะคือจะคิดว่างี้ละวะเนาะ จะเอายังไงเนาะทอยดินขึ้นมาแล้ว นั่นน่ะทอยดินขึ้นมา แล้วเองก็จิปั้นให้มันเป็น ขอบเป็นยังไงคือจะคิดว่างี้ละวะเนาะอ่ะเองก็จะนั่งคุยไปเรื่อยอย่างงี้แหละปล่อยให้หัวหน้าเขาจินตนาการทำไปทั่ว เนาะเราก็คอยชมจินตนาการของหัวหน้าจร๊ย จะแกจินตนาการยังไงเบิ่งดอก อุ้ย ดูอะ โอ้ โอ้โห จะเริ่มเข้าสู่โหมดการทำงานอย่างเต็มตัวแล้วนะทุกคนนะหลังจากที่หยุดไป เกือบอาทิตย์หนึ่งอะ ก็หยุดไปได้อาทิตย์หนึ่งอะไรเกือบอาทิตย์หนึ่งไป6 วันเนาะ ก็สู้ก็ได้เวลากลับมาสู้งานแล้วตั้งหน้าตั้งตาสมบุกสมบันทำงานต่อไปเนาะทุกคนค่ะ มีงานก็พอได้มีเงินใช้ กับเศรษฐกิจแบบนี้ก็ทำไงได้แล้วเนาะทุกคนเนาะได้บ้างได้เล็กได้น้อยก็เก็บหอมรอมริบสะสมกันไปพอได้กินได้ใช้เนาะ FC เนาะไม่ว่าใครดอกค่ะทุกคนค่ะเป็นกำลังใจไปเนาะ เราทำงานอยู่กับเครื่องจักรกลหนักเราก็สู้กันไปเนาะหลายๆท่านก็หลายๆอาชีพก็เป็นกำลังใจให้สู้กันไปเด้อนี่ สู้ไปพร้อมๆกับหัวหน้าจร๊ยไปพร้อมๆกับเจ๊พึ่งนี่แหละ ดูทั่วดูนั่นดูเดินขึ้นไปด้วยดูโอ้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 โห นิ่มๆสบายๆโน่น ปัจจิเธอ นั่นไปถึงนู่นแหละ โอ้โห โอ้ นิ่งๆเงียบๆแต่เฉียบเหมือนกันเนี่ย <laughs> นิ่งๆเงียบๆแต่เฉียบเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนน่ะ สู้ขนาดนะเจ้าไขลานนะเอ้ยเนาะ ป้าจิโท เริ่มแล้วทุกคนค่ะเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็หลายหลายเปอร์เซ็นต์แล้วแหละได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ อ่ะคอยดูว่าเขาจะ เซตซะนี่จะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะเดินขึ้นเดินลงแสดงว่าจะเริ่มถอยดินกองนี่แล้วนี่ตรงนี้ที่ยืนนี่แหละวะ อู้ชโอ้โห โอ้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 ยโอ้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 ยระวังเด้อลูกพี่เอ้ยระวังเด้อ ค่อยๆค่อยๆเด้อลูกพี่เอ้ย มันจะ ไหลลงมาไม่ดอกโอ้ย พูดไปคิดไปไปทั่วละอะแล้วแต่หัวหน้าจิทำเถอะ ไอเอ็งกับคนดูก็เสียวนะพี่น้องนะ นี่ โอ้ย โอ้ย เขาเอาไปดันไว้แล้ว อะไรหลายท่านเนาะอาจจะ อยากจะรู้ว่าเจ๊พึ่งทำไมพูดภาษาไทยโคราชได้ใช่ไหมเจ๊พึ่งเคย สมัยหนึ่งเจ๊พึ่งกับหัวหน้าจร๊ยเคยไปอยู่ที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์แหละจ้ะ พี่น้องทางนู่นแกก็พูดภาษาไทยโคราชจ้ะไปอยู่นู่นประมาณ ปีครึ่งใช่ปีครึ่งก็เลยได้ซึมซับมาเด้อจ้าเด้อไทยโคราชนี่แหละแล้วก็อยู่ทางบ้านเกิดของเจ๊พึ่งก็อยู่ไม่ไกลจาก เขาเรียกว่าอะไรตำบลหนองไม้งาม ตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเราเองนี่แหละ ทีนี้พี่น้องทางนั้นก็พูดภาษาไทยเขาเรียกว่าไทยโคราชไทยนางรองเนาะก็เลยพอดีพี่ชายไปได้แฟนอยู่กับหนองไม้งามเนาะ แต่ตอนนี้พี่ชายท่านก็เสียไปแล้วแหละเสียหลายปีแล้วแต่เองเคยไปอยู่กับพี่เขาก็เลย แบบพาพูดน่ะ FC จ๋าก็เลยได้พูดเป็นพูดไทยโคราชเป็นเนอะ ก็ไม่ได้เชื่อสายไทยโคราชมาจากกันไหนดอกแต่ก็คือเองซึมซับนะอยู่กับเขา พาพูดพาคุยก็แบบเหมือนซึมซับทุกวันทุกวันทุกวันเนาะเหมือนภาษาเขมรที่เจ๊พึ่งคุย เจ๊พึ่งพูดนี่แหละจ้ะแต่ภาษาเขมรนี่ภาษาพ่อภาษาแม่เลยเด้พ่อแม่พาพูดพามาแต่ภาษาไทยโคราชนี่ก็คือเรียนมาเรียนเอาใหม่แต่ก็ เราอาศัยเราได้ยินทุกวันเนาะก็ซึมซับไปก็เลยเป็นเนาะอันนี้นอกเรื่องให้ FC ฟังนิดนึงนะเผื่อท่านใดที่สงสัยเนาะว่าเอ๊ะทำไมเจ๊ผึ้งถึงพูดได้หลายภาษาจ้ะด้วยพื้นฐานการที่อยู่อาศัยของเจ๊ผึ้งก็มีหลายภาษาเนาะเราก็เลย ถือว่าดีไปหน่อยสำหรับเจ๊ผึ้งก็ถือว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับ เจ๊ผึ้งนะที่เจ๊ผึ้งพูดได้หลายภาษา เวลาท่านไหนพูดภาษาเขมรมาเจ๊ผึ้งก็เป็นภาษาไทยโคราชมากก็เป็นไทยโคราชไทยนางรองเนาะอันนี้ก็พอได้เป็นเบิ้งอาจจะถูก ศัพท์บ้างไม่ถูกบ้างก็ขอโทษขอประทานอภัยเด้อ FC เด้อเนาะอันนี้เราสู่กันฟังไปเรื่อยแล้วเนาะ FC จ๋า ก็ขอบคุณที่หลายๆท่าน <laughs> อยู่ฟังจนเจ๊ผึ้งเล่าเนาะ <laughs> โอ้ยหลายๆท่านก็บอกมาว่าให้เจ๊ผึ้งไลฟ์สดก็ยังไม่ได้ไลฟ์สดให้ชมเลย อ่ะเดี๋ยว ให้ได้งานใหญ่ๆงานหลวงก่อนแล้วจีไลฟ์สดให้ดูเนาะ FC เนาะ ช่วงนี้ก็ชมเป็นคลิปไปก่อนแต่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ FC จ๋าแชร์ไปถึงเพื่อนๆหลายๆท่านบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าหัวหน้าจร๊ยเปิดช่อง YouTube เนาะก็ฝากด้วยนะจ๊ะ กำลังแรงใจจาก FC นี่แหละทำให้เจ๊ผึ้งมีกำลังใจสู้ต่อนะเหมือนกับที่เจ๊ผึ้งส่งกำลังใจให้ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อนี่ดูเถอะว่าน่ะว่าน่ะว่าน่ะเอ้ย เนาะ โคลนเอ้ยอย่ามาตกเป๊ะใส่เจ๊ผึ้งเด้อ เป็นนะ โอ้เขาก็ทำคันตรงนั้นด้วย ว่านะ โอ้เอาแบบนี้เด้อ เป็นรูปเป็นร่างแล้วเนอะก็จะสวยขึ้นมา ในแบบของ เจ้าของเขาที่ว่าอยากได้เนาะ ตามฉบับที่เขาอยากได้หัวหน้าจร๊ยก็จัดให้ไป บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกันเด้อเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนแล้วจะขอเข้าร่มก่อนนะ FC นะเนาะเดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะมาถ่ายให้ FC หลายๆท่านได้ชมไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายสวัสดีจ้า